รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ด ด่วน นายจ้างประเทศซาอุดีอาระเบีย ต้องการพยาบาลและช่างฝีมือกว่า 300 อัตรา รายได้สูงสวัสดิการดี กระทรวงแรงงานมีนโยบายส่งเสริมการมีงานทำให้กับคนไทยทุกกลุ่ม โดยเฉพาะการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งนายจ้างได้แจ้งความต้องการแรงงานไทย ผ่านทางสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดีอาระเบีย ส่วนใหญ่เป็นสาขาพยาบาลวิชาชีพ พี่เลี้ยงพยาบาล และผู้ช่วยพยาบาล สาขาละ 100 อัตรา รวม 300 อัตรา นอกจากนี้ยังมีสาขาช่างอีก 9 อัตรา ได้แก่ ช่างเชื่อม 3 อัตรา ช่างควบคุมเครื่องกลึง 3 อัตรา ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม 3 อัตรา โดยตำแหน่งดังกล่าวมีอัตราค่าจ้างสุทธิประมาณ 27,500 บาท ถึง 37,000 บาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ โดยเมื่อไปถึงที่ทำงานในประเทศซาอุดีอาระเบีย นายจ้างจะจัดสวัสดิการอื่น ๆ ให้กับแรงงานไทย เช่น ค่าอาหาร ค่าที่พัก รถรับส่งจากที่พักไปที่ทำงาน ค่าตั๋วการเดินทางไปกลับรายปีฟรี ประกันสุขภาพ ประกันการได้รับบาดเจ็บจากการทำงาน วันลาหยุดพักผ่อนประจำปี และสวัสดิการอื่น ๆ ผู้ที่สนใจไปทำงานประเทศซาอุดีอาระเบีย ติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัด และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่เขต 1 ถึง 10 ในวันและเวลาราชการ ทั้งนี้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506